คือก่อนจบม.3 นะคะก็อาจารย์ก็ถามว่าใครที่ไม่ได้เรียนต่อบ้างหนูก็ยกมือว่าหนูกับเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะตอนแรกก็คือก็ยกมือบอกว่าหนูไม่คิดจะเรียนต่ออาจจะเรียนต่อในภายภาคหน้าแต่ว่ายังไม่เรียนต่อเลยแกก็เลยเอาเอกสารมาให้เซ็นมาให้กรอกเนี่ยค่ะมากรอกข้อมูลตอนนั้นก็คือไม่ได้อ่านแบบไม่ได้อ่านอะไรอ่านแค่เผินๆก็บอกว่าเซ็นก็เลยก็กรอกลงไปกรอก แล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วงปิดเทอมก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปว่า จะมีให้มาเข้าโครงการอะไรประมาณนี้ใช่แล้วก็จนถึงวันเปิดเทอมก็มีติดต่อไปอีกทีนัดวันประถมนิเทศก็เลยได้เข้ามาประถมนิเทศตอนแรกก็ปรึกษากันกับแม่ก่อนว่ามันคือโครงการอะไรแม่ก็คือเห็นโทรมาแล้วก็ถามแม่แม่ก็บอกว่าไม่รู้ถามใครไปถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าไม่รู้แล้วก็ว่าเอ้าอะไรวะจนวันประถมนิเทศก็เลยได้มาแล้วก็ได้มารู้ว่าเป็นโครงการอย่างนี้นะเป็นอะไรอย่างนี้ก็เลยว่ามันก็ดีมันก็น่าสนใจดีก็เลยอ่ะงั้นก็ลองมาดู ก็หลังจากที่กรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยก็หลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปแล้วก็นัดวันที่แบบวันประถมนิเทศนัดวันอะไรมาก็เลยปรึกษาว่าก็ตัดสินใจมาพอตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงก็ยังงงอยู่ยังงงแบบยังงงมากๆยังถามทุกคนอยู่ยังถามอาจารย์ไปถามอาจารย์ที่บ้านเนี่ยค่ะว่าอาจารย์ได้ให้หนูสมัครอะไรไหมให้นะแล้วก็บอกว่าก็งงอาจารย์ก็ยังงงเราก็งงแล้วก็เลยว่าอ่ะก็ลองเลยตัดสินใจอ่ะงั้นก็ลองมาดูวันประถมนิเทศที่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปพอมาแล้วก็พอได้ฟังคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่จากอาจารย์ว่าโครงการนี้มันเป็นอย่างนี้นะมันก็รู้สึกว่ามันก็โอเคดีมันก็น่าลองเลยว่าแค่2 เดือนเองตอนแรกรู้สึกว่าแค่2 เดือนเองอะลองดูลองผิดลองถูกดู2 เดือนถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่แต่ถ้ามันไปได้ดีก็ พร้อมจะไปต่อแล้วอะไรอย่างนี้อันดับแรกก็น่าจะเป็นเรื่องที่พักเรื่องที่พักก็ถือว่าโอเคทุกอย่างเขาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างเลย ส่วนสถานที่ฝึกก็ตอนแรกก็เกรงๆหน่อยตอนแรกรู้สึกว่าจะอยู่ได้ไหมวะ <laughs> เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยเกาะไกลบ้านเลยไม่เคยออกจากไปไหนก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้แน่ๆแต่พอมาแค่2 วันแรกรู้สึกว่าตัวเองปรับตัวเข้ากับที่นี่ไวมากแล้วรู้สึกว่าชินมากส่วนจะเป็นอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่รู้สึกว่าเป็นกันเองค่ะแล้วก็ ให้ความรู้เราให้อะไรรู้สึกว่ามันโอเคมากๆค่ะในทุกๆด้าน จริงๆรู้สึกว่าแตกต่างกันมากแล้วก็รู้สึกว่าทางเนี้ยดีกว่ามากเพราะทางนั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยจะได้ความรู้อย่างเต็มที่เท่าไหร่รู้สึกว่าแค่มันเผินๆมันรู้สึกเหมือนว่ามันกันแค่อาการที่อาจารย์บอกแค่ว่าบอกให้เราทำอย่างนี้รู้สึกว่ามันเผินๆมากได้ความรู้แบบผิวเผินมากๆแต่พอได้มาอยู่ที่นี่แล้วพอได้ลองได้มาสัมผัสจริงๆว่าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ที่เริ่มแกะคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ที่เริ่มซ่อมคอมก็เลยรู้สึกว่าจากเรื่องที่ว่าเราไม่เคยรู้ทั้งๆที่มันเป็นความรู้ที่รู้สึกว่าพอได้รู้แล้วรู้สึกว่ามันง่ายมากๆจากตอนแรกเราคิดว่าต้องยากแน่ๆเรื่องพวกนี้แต่พอเรามาสัมผัสจริงๆก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเหมือนที่คิดเลยแล้วทำไมเราถึงไม่รู้แต่แรกก็เลยรู้สึกมันดีมากๆรู้สึกเข้าใจมากขึ้นรู้สึกเอาจริงมันจากว่าเราไม่มีความรู้ด้านนี้หรือว่าเราได้แค่มาแบบเผินๆพอมันรู้สึกจริงมันก็ รู้สึกว่ายังไงล่ะมันก็ มันดีอ่ะมันได้ความรู้จากเดิมมากหลายเท่าด้วย จริงๆได้ความรู้จากเดิมหลายเท่าเลย ก็ได้หลายอย่างนะคะคือถามว่าประโยชน์ที่ได้จากการไปฝึกงานเหรอก็ได้หลายอย่างเลยค่ะมันเหมือนว่าเราได้ไปทดลองใช้ประสบการณ์ที่เราไม่เคยมีจากที่ว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการทำงานอย่างนี้เราก็ไปได้แล้วก็ได้ความรู้อะไรที่เราไม่เคยรู้เขาก็แนะนำเราก็อยากจะแนะนำน้องๆที่แบบเหมือนว่าไม่ได้เรียนต่อแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนหรือจะทำอะไรรู้สึกว่า
ทุกโรงเรียน
ใช่ค่ะทุกโรงเรียนทุกที่
ในสุรินทร์
เลยรู้สึกว่ามาที่นี่เลยค่ะจริงๆรู้สึกว่ามันดีแล้วก็ได้ประสบการณ์ได้ความรู้แบบ มันเป็นกันเองแล้วมันได้สัมผัสอะไรที่มันเป็นงานจริงๆมากมากกว่ามัวแต่เอาแต่บอกแต่พอเรามานี่คือเราได้ลงมือทำจริงๆอะไรที่ไม่เคยได้รู้ก็ได้รู้สุดท้ายก็น่าจะเป็นขอบคุณทางหน่วยงานค่ะขอบคุณโครงการขอบคุณอาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ได้ให้ความรู้ได้ให้ประสบการณ์ได้ให้โอกาสจากว่าเราไม่มีโอกาสแต่เราก็ได้โอกาสเพราะว่าโครงการนี้เราก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณโครงการนี้มากๆค่ะที่ทำให้เราได้มีโอกาส ได้ทำงานได้ความรู้ใหม่ได้ความรู้ที่มันแน่นขึ้นมากๆขอบคุณค่ะ เดิมทีก็อยากได้งานที่มันใกล้บ้านนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันสะดวกเพราะเรามีภาระหน้าที่ที่บ้านที่ว่าต้องดูแลตาแล้วก็คนอื่นเขาก็ไปทำหน้าที่ของเขาหมดก็มีแค่หนูที่ว่าอยู่ดูแลตามาตลอดตั้งแต่ม.ต้นตั้งแต่ประถมเลยก็เลยพอจะห่างแกก็มันก็ยังคิดไม่ออกค่ะว่าใครจะมาดูแลเพราะว่ามันไม่มีใครดูแลแกนอกจากหนูเราก็เลยรู้สึกว่าอยากได้งานที่ใกล้บ้านเพราะว่ามันสะดวกต่อเราแล้วก็การดูแลแกด้วยค่ะหนูว่าการที่ได้ตอนที่ต้องทำงานจริงๆค่ะหนูว่าเด็กทุกคนหรือว่าทุกคนแหละค่ะมันไม่มีใครอยากไกลบ้านแล้วการทำงานใกล้บ้านหนูรู้สึกว่าเขามันรู้สึกไม่มีใครอยากไกลบ้านอ่ะจริงๆพอไกลบ้านมันก็ห่างบ้านคิดถึงบ้านยิ่งถ้ามีภาระหน้าที่มันยิ่งไม่อยากไกลบ้านเลย นอกจากเงินอุดหนุนที่ได้จากพัฒนาสังคมเราก็อยากได้เงินอุดหนุนไปให้ครอบครัวทางบ้านด้วยค่ะเพราะว่า เราก็ไม่ได้มีรายรับรายจ่ายรายอะไรมาจากไหนเรารู้สึกว่าเราก็อยากได้เงินตรงนี้ไปช่วยอุดหนุนจุนเจือทางบ้านค่ะ แล้วก็อยากจะได้มีเงินกองทุนหรือเป็นเงินกองทุนเงินกู้อะไรประมาณนี้เพื่อไปส่งเสริมด้านการศึกษาค่ะให้ได้ศึกษาในระดับที่มันสูงยิ่งขึ้นไป เพราะว่าในบางทีเรามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเราไม่มีเงินพอที่จะ ใช้เงินจากตรงนี้ไปศึกษาต่อเราก็เลยอยากได้ให้มันมีเงินกองทุนเงินกู้หรือเงินอะไรสักอย่างในตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นการเริ่มต้นทำงานเงินเดือนที่เราหวังกันไว้ก็คือเราขอไม่ต่ำกว่า 7,000 ค่ะเพราะว่าเราก็มีรายรับรายจ่ายเรามีรายจ่ายทุกด้านเลยแล้วว่าของข้าวของทุกอย่างมันก็แพงมันต้องใช้เงินเรารู้สึกว่าถ้าต่ำกว่า 7,000 คงไม่ได้ค่ะคือขอเราไม่ขอไม่หวังสูงไม่อะไรเราขอแค่ว่าไม่ต่ำกว่า 7,000 ค่ะหรือ 7,000 ขึ้นไป ก็อยากให้มีโครงการนี้ทุกปีนะคะเพราะว่าเด็กที่เขาไม่มีโอกาสมันก็มีทุกปีมีได้ตลอด